โอเค สวัสดีครับ สวัสดีครับผมเป้ครับ เอ่อ ตอนนี้นะครับ เราก็มาเริ่มกันที่สถานีทาคาดะโนะบาบะแล้วนะครับ ต่อจากครั้งที่แล้ว ครั้งนี้เป็นครั้งที่สามนะครับ ที่ผมจะทำการเดิน พาทุกท่าน เอ่อ ชมบ้านเมืองของระหว่างทางของสายรถไฟ Yamanote นะครับ สำหรับครั้งนี้เนี่ย จะเดินจากสถานีทาคาดะโนะบาบะ อยู่ข้างหลังผมนี่เอง แล้วก็เดินไปที่สถานี เอ่อ ชินโอคุโบะนะครับ โอเค แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ย ต้องขอบอกก่อนเลยว่า ทางที่จะเดินวันนี้เนี่ย ง่ายอีกแล้ว โคตรง่าย คือเดินตรงไปตาม ทางตรงข้างหน้าที่เห็นเนี่ยนะครับ ตรงๆก็ถึงเลย อาจจะไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ แต่ก็เดี๋ยวลองดูนะ ลองดูแล้วกันนะครับ ขอย้อนกลับไปที่หน้าสถานี เจ อาร์ ทาคาดะโนะบาบะก่อนนะครับ ที่หน้าสถานีนี้เนี่ยจะมีภาพวาดซึ่งเป็นผลงาน ในเรื่องราวต่างๆที่เป็นอนิเมะและก็มังงะของอาจารย์เทสึกะโอซามุนะครับ ตามที่เห็นนี่เลย บริเวณใกล้ๆกับสถานีเนี่ยครับ จะมี สตูดิโอของอาจารย์อยู่ ซึ่งอาจารย์เทสึกะ โอซามุเนี่ย ถือว่าเป็นบิดาแห่งวงการมังงะ หรือว่าวงการอนิเมะของญี่ปุ่นเลยก็ว่าได้นะครับ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยขอแถมอีกนิดนึงก็คือ เจ อาร์ Yamanote เนี่ยสำหรับสถานีทาคาดะโนะบาบะนี้เนี่ย ชุปปสึชามุ หรือว่าที่เรียกกันว่าเป็นสัญญาณบอกว่ารถจะออกแล้วเนี่ย ยังเป็นเพลงหรือว่าเป็นทำนองของเรื่องเจ้าหนูอะตอม อืม เท็ตสึวังอะตอมุอีกด้วย ลองไปฟังกันดูครับ
高田馬場、高田馬場。ご乗車ありがとうございます。
โอเคครับ ขณะนี้เนี่ยเป็นเวลา ห้าโมงครึ่งประมาณนั้น วันนี้เนี่ยวันที่ สิบ เดือนสิงหาแล้วนะครับ อากาศเนี่ยร้อนมากๆ เรียกว่าเป็นหน้าร้อนที่แบบว่า พีคสุดๆเลยช่วงนี้ โอเค เดี๋ยวเราจะ เดินตรงไป เดินตรงไปข้างหน้า เราจะเดินลัดเลาะไปข้างๆ Big Box นี่นะครับ ที่ตอนเปิดเริ่มต้นมาเมื่อกี้ แล้วก็จะเดินตรงไปเรื่อยๆ แถวๆนี้เนี่ย เป็น ย่าน ออฟฟิศซะเยอะเลย มีร้านอาหาร สถาบันการศึกษา มหาวิทยาลัย โรงเรียนสอนภาษา โรงเรียน เซมมงนะครับ ก็คือโรงเรียนเฉพาะทางมากมายรวมตัวอยู่แถวๆนี้เนี่ย นักลงนักเรียนนะ วัยรุ่นอะไรต่างๆเนี่ย เยอะแยะมากมายเต็มไปหมด รวมไปถึงพนักงานออฟฟิศก็มีเยอะแน่นอน เพราะฉะนั้นเนี่ยแหล่งแถวๆนี้เนี่ย ร้านพวก อิซากายะนะครับ ร้าน ร้านเหล้าร้านนั่งดื่มอะไรเงี้ยน่าจะ ไม่ใช่น่าจะสิก็มีเยอะแน่นอนครับ ไม่รู้จะอธิบายอะไรดีครับ ก็ ช่วงนี้เนี่ย เป็น ช่วงที่เรียกได้ว่า จะเรียกได้ว่าปิดประเทศหรือเปล่าก็อาจจะเรียกอย่างนั้นก็ได้นะครับ คือไม่มีนักท่องเที่ยว ต่างชาติเข้ามาเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่อยู่ที่ เดินอยู่แถวๆนี้น่าจะเป็นคนญี่ปุ่นเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าก็นอกจากนั้นก็จะเป็นพวก ที่ อาจจะเป็นคนต่างชาติแบบผมเนี่ยแหละครับ ที่ว่าทำงานอยู่แล้ว หรือว่าเรียนอยู่แล้ว แล้วก็ยังไม่ได้กลับประเทศ ผมก็ลองถามเพื่อนๆคนญี่ปุ่นเหมือนกันนะว่ามันมันแตกต่างกันยังไงหรือเปล่า กับช่วงที่แบบว่าเปิดปกติเนี่ย แน่นอนเลยครับ ทุกคนตอบกันเสียงเดียวกันว่า มันเหมือนกับย้อนไปเมื่อประมาณ สิบกว่าปีก่อนอะไรเงี้ย สิบกว่าปีก่อนที่ญี่ปุ่นยังไม่ได้มีฟรีวีซ่าอะไรมากมาย ถึงเหมือนมันเหมือนในปัจจุบันเนี้ยเนาะ อืม เพราะฉะนั้นเนี่ยคนญี่ปุ่นก็จะเยอะหน่อย เยอะเลยล่ะ แล้วก็คนต่างชาติก็จะเป็นส่วนน้อยน้อยๆ โอ้ รถไฟ Yamanote ครับทางนู้น คอนเซปต์การเดินของเราเนี่ยก็เหมือนเดิมก็คือ เราจะเดินไป เกาะรางรถไฟไปเรื่อยๆ คือว่าถ้าเราเดินไปทางตามรางรถไฟเนี่ยยังไงก็ไม่มีทางหลงแน่นอน นี่คือคอนเซปต์ ของเรานะครับผม ส่วนสำหรับท่านใดที่เพิ่งเคยเข้ามาดูเนี่ยก็ขอขอบคุณมากๆเลยครับ ที่ดูดูมาถึงตอนนี้ ก็ขอจะ ขออธิบายอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ ว่าคือในคลิปซีรีส์ชุดนี้เนี่ย ผมจะทำการเดิน สาย รถไฟ Yamanote จากสถานีหนึ่งไปอีกสถานีหนึ่งหนึ่งคลิป อืม รถไฟ Yamanote เนี่ยมีทั้งหมด สามสิบ สถานี คลิปนี้เนี่ย คลิปซีรีส์นี้เนี่ยก็น่าจะมีประมาณ สามสิบ episode นะครับยังไงก็ขอติดตามด้วย ตอนนี้เป็นตอนที่สาม โอเค ตอนนี้เนี่ยเราเดินมาถึง สี่แยก เสียงเสียงจักจั่นร้องดังมาก ได้ยินไหม อืม แถวนี้มีตึกออฟฟิศ สูงใหญ่มาก แล้วก็มีเครื่องบิน อ๋อ เครื่องบินตอนนี้เนี่ย สำหรับ สนามบินฮาเดะฮาเนดะนะครับ ก็คือเขาเหมือนกับว่าจะเปลี่ยนเส้นทางการบิน เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เรียกได้ว่าจะเห็นได้จากตัวตัวเมืองเลย เห็นเครื่องบินลำ บินใกล้ๆได้จากตัวเมืองเลย อืม โอเค เดินข้ามไป กลับมาดูข้างหน้ากันต่อ เนี่ยครับ เดินตรงข้างหน้าไปเห็นตึก เยอะแยะข้างหน้าเนี่ยก็คือชินจูกุละ สายรถไฟ Yamanote นะครับ สายขบวนนี้เนี่ยก็มุ่งหน้าไปที่ที่เรากำลังจะไป ชินโอคุโบะนั่นเองครับ โอเคครับ ขอพูดถึงสถานที่ตรงนี้นิดนึงก็คือตรงนี้เนี่ยเป็นที่ เก็บจักรยาน โดยที่เจ้าหน้าที่ของทางรัฐเนี่ยเขาก็จะไปทำการยกเลยนั่นแหละ ยกจักรยานสำหรับท่านใดที่ เอ่อจอดผิดที่อะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็จะยกมาจอดมาเก็บไว้ที่นี่ แล้วก็จะส่งจดหมายไปที่บ้านของเจ้าของจักรยาน แล้วก็คือให้มาเสียค่าปรับแล้วก็มารับคืนด้วย อืม เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ กำลังจะมาเรียนญี่ปุ่นหรือจะมาทำงานที่ญี่ปุ่น ก็อย่าเผลอจอดในที่ที่ห้ามจอดนะครับผม โอเค ตอนนี้เนี่ย ใกล้ที่จะถึงสถานีชินโอคุโบะแล้วครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะ เริ่มเห็นความคึกคัก มีร้านรวงมากขึ้น สำหรับที่สถานีชินโอคุโบะเนี่ยจะเรียกได้ว่าเป็น Korean Town นะครับ หรือว่า เป็นเมืองเกาหลี เอ่อ ที่ที่ใหญ่ที่สุดใน Tokyo เลยก็ว่าได้นะครับ ที่ที่นี่เนี่ยก็จะมีพวกร้านอะไรที่เกี่ยวกับเกาหลีนะครับ ร้าน ขายเสื้อผ้าร้านขายของหรือว่าสินค้าที่ระลึกของพวกศิลปินนักร้องอะไรนะครับ รวมไปถึงพวกแหล่งอาหารการกินก็ เยอะแยะไปหมดเลยละ สำหรับ วงการเกาหลีนะครับ ที่ญี่ปุ่นเนี่ย สาวๆ โดยเฉพาะ เด็กๆเอ่อนี่ก็ใช่นะครับไอดอลเกาหลีนะครับ เด็กๆ หรือว่าพวกวัยรุ่นมหาวมหาลัยอะไรพวกนี้นะก็ยังก็จะชื่นชอบ เอ่อเคป๊อปอะไรเงี้ย กันพอสมควรเลย เนี่ยครับเดี๋ยวมองไปตรงๆจะเห็นมากมายเลยครับเป็นร้านเกี่ยวกับเกาหลีนะครับ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ย ยังไม่แนะนำอะไรมากมายกับที่นี่ดีกว่า เอาเป็นว่าเดี๋ยวเป็นคราวหน้า เดี๋ยวคราวหน้า เดี๋ยวเราลองเราจะตอนที่จะจะเดินจากสถานีชินโอคุโบะเนี่ยไปชินจูกุเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่ง สำหรับวันนี้เนี่ย รถไฟมาพอดี สำหรับวันนี้เนี่ยเอาเป็นว่าเราถึงเป้าหมายเรียบร้อยแล้วเนี่ยนั่นก็คือ เดินถึงเรียบร้อยแล้วครับ สถานี ชินโอคุโบะป้ายโดนบังอยู่ ถึงเรียบร้อยแล้วครับ หลังจากที่เดินมาประมาณสิบกว่านาทีได้ โอเค ก็ขอขอขอบพระคุณมากครับที่ติดตาม เอ่อกันมาถึงตอนนี้ ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กด Subscribe ต่อด้วยนะครับ โอเค บ๊ายบาย สวัสดีครับ